สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวรถในร้านนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมก่อนแต่ละคันนะครับคันนี้เป็น Honda Charlie ห้าสิบ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำการบิวเลยเลย แล้วก็นี่คันนี้คันต่อมาเป็น ซี อาร์ แปดสิบ นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับคันนี้รื้อเสื้อสูบไว้นะครับ สูบติดไว้ แต่ก็ขายตามสภาพนะขายเหมือนกันนะครับคันนี้ แล้วก็มาคันต่อไปนะครับคันนี้เป็น Suzuki ที เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อี อาร์ นะครับคันนี้ทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มนะนะครับรถก็ขับได้นะครับ ก็เก็บงานอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับคันต่อมาครับก็เป็น เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอ็ม สอง นะครับ แล้วก็เป็น ดี ที หนึ่งร้อย นะครับ Yamaha ดี ที หนึ่งร้อย Enduro นะครับ ทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็ม นะครับ ทุกคันนะครับทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มทุกคันนะครับผม นี่นะครับ คันนี้เป็น Honda Phantom นะครับ เราก็จะรีวิวมืดๆหน่อยนะครับ เป็นช่วงเย็นละนะครับ บ้านก็จะอยู่เป็นบ้านสวนนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไล่ราคาให้แต่ละคันนะครับผม รถก็จะเป็นทะเบียนแท้ทุกทุกคันนะ ทะเบียนแท้โอนทุกคันนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาชม ดี ที ร้อยก่อน ดี ที ร้อยไม่ถึงสามหมื่นนะครับคันนี้ รถทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุด นะครับ นี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เอ็ม สอง นะครับ อันนี้ ซี ดี ไอ แล้วนะครับ สตาร์ทง่าย เดินเบานิ่งนะครับ ระบบไฟติดครบเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวไล่ราคาให้นะครับผม ไป นี่ครับ ชาลี ชาลีห้าสิบนะครับ รถจอดนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ นี่นะครับ ชาลีนะครับ ก็เปิดอยู่ที่ราคา เก้าพัน บาทนะครับ สภาพนี้เลยนะ รถเครื่องจะติด จะติดไม่ติดนะ ก็เปิด เก้าพัน บาท นะครับ อืม สวยๆแห้งๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทนะ กดลงไฟออกนะครับ อ่า เนี่ยทำท่าจะติดนะ แต่ลูกค้าก็ไปล้างคาบูเอง นะครับ ก็มาคันต่อไปคันต่อมานะครับ คันนี้เป็น Honda ซี อาร์ แปดสิบ ปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ รถคันนี้ก็สูบติดไว้นะครับ ผมก็ทำรื้อทำการรื้อสูบนะครับ แล้วก็ถอดลูกสูบถอดอะไรมาหมดแล้วนะครับ ก็กดได้ปกตินะครับ กดได้แล้ว นี่นะ กดได้ปกติ ก็ขายไปตามสภาพนะ คันนี้ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ สภาพนี้เลยนะครับ นี่เลย แบบนี้เลย เนี่ยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เองนะครับ แล้วก็มาคันต่อมานะครับ คันนี้เป็น Suzuki ที เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อี อาร์ นะครับ คันนี้แต่งเป็นทรงรถแข่งวินเทจนะครับผม นี่ครับ เครื่องก็ขับใช้งานได้ปกตินะครับ ก็มีเก็บงานคาบูบ้างนิดหน่อยนะ ล้อหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับ โช้คหลัง ไว เอส นะครับ สวิงอาร์มหลังนี่เป็นของ อาร์ เอ็ม ปี หนึ่งเก้า อาร์ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ โช้คหน้าเป็น เค เอ็กซ์ นะครับ โช้คสูตรนะครับผม นี่ครับคันนี้ทะเบียนภาษีเต็มนะครับเอ่อ ที เอส นี่เปิดอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคันนี้ทะเบียนเต็มนะ ทะเบียนเต็มเลยพร้อมโอนเลยนะครับ นี่นะ ได้สภาพนี้เลย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ รถเครื่องติดไหมติดแน่นอนเลยเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูก็ได้นะครับ คันนี้ไม่มีสวิตช์กุญแจนะก็สตาร์ทได้เลย เดี๋ยวมัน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 สตาร์ทไม่ถนัดมันมันสูงนะต้องต้องต้องสตาร์ทคอมแล้วก็สตาร์ทนะจะได้มีแรงสตาร์ทนะครับอ่ะคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็มา Honda Phantom นะครับ Honda Phantom เนี่ยเปิดขายอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับรถก็ขับได้ปกตินะ ก็มีมีโซ่เราลิ้นดังนะครับก็เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับ อ่ะอาจจะต้องดึงโช้คหน่อยนะครับ ต้องลองดึงโช้คนิดนึง เนี่ยมันก็จะมีเสียงดังแก๊ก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 เงี้ยนะ แต่เครื่องก็แห้งๆนะไม่หยดไม่เยิ้มนะก็มีดังโซ่หลอกลิ้นอย่างเดียว นี่ก็จะเป็นสีเดิม สีเดิม แห้งๆนะเครื่องแห้งๆรถขับได้เลยนะขับได้ดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันดังโซ่เหลาลิ้นนะ ราคาก็ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับระบบไฟติดครบ เนี่ยมันก็จะมีเสียงแก๊ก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 อย่างเงี้ย นิดนึงนะครับ สองหมื่นสองพัน บาท ได้ยินเสียงไหม เนี่ย แต่ตอนสโลว์เครื่องมันก็นิ่งอยู่นะครับมันก็ไม่ดังแต่พอพอเวลาเราเร่งมันก็จะดังนิดนึงลองฟังนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda Phantom สองร้อยนะ ก็ สองหมื่นสองพัน บาท แล้วก็มีเบาะขาดนิดนึงนะครับแล้วก็มาคันต่อมานะครับคันนี้เป็น Yamaha ดี ที หนึ่งร้อยนะครับ Enduro นะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับไม่ขาดต่อระบบไฟติดครบ นะครับสีก็ไม่ค่อยสวยนะครับมีถลอกปอกเปิดบ้างนะครับ นี่นะแต่รถเครื่องดีนะครับระบบไฟติดครบเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้เอ่อเป็นท่อสูตรนะนะแล้วก็ได้ตะแกรงหลังสแตนเลส นะทำเป็นตัวร้อยยี่เอ้ยทำเป็นตัวร้อยซี เนี่ยไฟติดครบเลย เนี่ยดังก็เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ไอ้พวกสองจังหวะเนี่ยบางทีอาจจะต้องดึงโช้คนะแต่ผมลองสตาร์ทแบบไม่ต้องดึงโช้คก่อนไอ้คันเหลืองเนี่ยต้องดึงโช้คแหละนะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทแบบไม่ต้องดึงโช้คก่อนนะครับ เครื่องดีนะคันนี้เครื่องดีเลย ดี ที ร้อย ราคาก็ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เนี่ยไฟติดครบนะครับ เนี่ยสีก็มีถลอกปอกเปิดนะครับสีถังนะครับไอ้พวกชุดสีชุดแฟริ่งเนี่ยเราสามารถทำสีได้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ดี ที ร้อยนะ สองหมื่นนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท นะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางได้นะครับมัดจำค่าขนส่งก่อนนะครับผมนี่นะครับเบอร์โทรติดต่อร้านนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับ นี่นะครับเพจร้าน JS เจริญยนต์นะครับผมอันนี้ก็เป็น Facebook นะครับที่ขายรถอยู่ปัจจุบันนะครับอันนี้ JS เจริญยนต์ก็จะเป็นเพจร้านนะครับมาคันต่อมานะครับคันนี้ก็เป็น เอ่อ Suzuki นะครับ เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็ม สอง นะรถคันนี้แปลง ซี ดี ไอ และระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับเครื่องดีสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับก็เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ นี่แต่ นี่ดังหมดเลยนะครับนี่ นะไฟเลี้ยวนะติดครบ นี่ ต้องไฟเบรกมือ นี่นะ อืมติดเบรกเท้า อืมติดนะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทแบบไม่ต้องดึงโช้คก่อนนะครับก็ทำการเปิดก๊อกน้ำมันนะครับ เปิดขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ไฟสถานลงสถานะอะไรติดครบหมดเลยนะครับผมเรือนไมล์เข็มเรือนไมล์ขึ้นนะปกตินะ เข็มเรือนไมล์ขึ้นปกติเลย ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทแบบไม่ต้องดึงโช้คก่อนนะครับลองดูลองดูนะครับ ปกติสองจังหวะมันจะต้องดึงโช้คนะ อ่ะต้องดึงโช้คแหละนะลองดึงโช้คก่อน นี่ทีเดียวติดเลยดึงโช้ค เนี่ยเครื่องเดินเบานิ่งมากนะครับ เนี่ยสีก็มีรอยแตกลายงานนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ เดี๋ยวดึงโช้คอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องมันเย็นมันต้องดึงโช้คทิ้งไว้ก่อน อีกทีหนึ่ง บิดติดมือเลยนะครับ ถังน้ำมันก็ใสๆนะครับ สองท่อคันนี้สองท่อนะครับทะเบียนสวยเลขทะเบียนสวยด้วย หนึ่งห้าหนึ่งห้าชัยนาทนะครับ สวิตช์กุญแจอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองเปิดใหม่ลองสตาร์ทใหม่ นี่ นิ่งเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นนะครับ แปดพัน บาทนะครับผมจัดส่งได้นะครับมีบริการเก็บปลายทางนะครับมีค่าขนส่งต่างหากนะครับผมนะครับเบรกหน้าเบรกหลังก็ทำงานปกตินะครับสำหรับ เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดำคันนี้นะครับหรือ Suzuki ซูหมูนะครับ เรียกทั่วไปก็ซูหมูนะครับ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทเอ่อ Suzuki ที เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อี อาร์ นะครับแต่จะต้องวางโทรศัพท์ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ วางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ วางไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวคว่ำไปแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะต้องดึงโช้คด้วยนะครับสำหรับสตาร์ทสตาร์ทที่นี้นะครับ รถค่อนข้างที่จะสูงนะครับมันก็เลยสตาร์ทยาก เนี่ยครับ เครื่องก็ติดขับได้ปกตินะครับ ล้อหลังเป็น ล้อปีเนียมนะครับ เนี่ย รถค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นโช้คหน้าของรถมอเตอร์คอร์สนะครับผม เอ่อชุดหลังก็เป็นของมอเตอร์คอร์สเหมือนกันนะครับ ระบบไฟไม่ติดนะครับผม สีเนี่ยลูกค้าก็ทำมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวดูแกนโช้คหน้านะครับ นี่นะโช้คหน้าแกนใหญ่นะ เนี่ยคันนี้ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเองนะครับ ลูกค้าก็ไปใช้งานแล้วก็ไปเก็บงานอีกนิดหน่อยครับ แต่ได้ทะเบียนแท้โอนภาษีเต็ม ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยชุดหน้าสูตรเนี่ยมันก็จะมีพวกจุ๊บแบบเติมลมไนโตรเจนนะครับ เอาแข็งเอานิ่มเอานวลขนาดก็เติมเอานะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นลมไนโตรเจนนะครับ เติมนะครับ ลมทั่วไปก็เติมได้นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวไล่ราคาใหม่นะครับผม นะครับ คันที่หนึ่งนะครับ คันที่หนึ่งเป็น Honda Phantom สองร้อย นะครับ รถทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับผม รถมีตำหนิเครื่องนะครับ เครื่อง เครื่องมีดังโซ่เหลาลิ้นนะครับผม นะครับ เนี่ยจะมีเสียงไง เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ แต่รถขับใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีควันออกนะ นะครับ ยางหน้าหลังใหม่ๆเลยนะครับ ก็ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ Yamaha ดี ที หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยสีก็ตามสภาพนะ ตอนนี้ขายอยู่ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มาคันต่อไป คันนี้ Suzuki หมูนะครับ หรือนะครับเขาไอ Suzuki เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เค ดำนะครับ คันนี้ทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาท นะครับ ก็นี่นะครับ คันนี้ก็ สองหมื่น นะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับ เป็น Suzuki นะครับ ที เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อี อาร์ นะครับ ก็แต่งเป็นทรงแบบแข่งวินเทจนะครับ รถแข่งวินเทจนะครับ จัดสภาพเก็บเครื่องนิดหน่อยก็ วิ่งได้ดีแหละนะครับผม นะครับ แล้วก็ ซี อาร์ นะครับ ซี อาร์ แปดสิบ ก็ตามสภาพตามนี้เลยนะครับ อะไหล่มีให้ครบก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับผม แบบนี้เลย แล้วก็มาคันต่อมานะครับ คันนี้ก็เป็น Honda Charlie ห้าสิบ ซี ซี รถคันนี้เพิ่งเข้าก็ขายไปตามสภาพไปก็ เก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับ ทางร้านนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับผมแลกเปลี่ยนได้นะครับ รับซื้อถึงที่ถึงบ้านนะครับ ลูกค้าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับ แอดไลน์ ส่งรูปมาในไลน์นะครับ เดี๋ยวร้านตีราคาให้นะครับ รับซื้อทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้นะครับ รับซื้อหมดเลยนะครับ รถเก่าจอดทิ้งไม่ไม่ติด เสียนะครับอะไหล่พังนะครับ ซื้อหมดเลยนะครับ ผมขอแค่ราคาไปต่อได้แค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม